Galaxy S ยี่สิบสาม Series นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ทีมงาน iphonedroid dot net ได้มีโอกาสสัมผัสเครื่องจริงมาก่อนใคร แล้วก็ไม่พลาดทำคลิปพรีวิวแรกสัมผัสให้ชมกันอีกเช่นเคยครับ โดย Galaxy S 23Series ในรอบนี้นะครับ ก็ยังมาด้วยกัน สาม รุ่นใหม่เหมือนเดิมนะครับ คือ Galaxy S ยี่สิบสาม Galaxy S ยี่สิบสาม Plus และ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ครับ เริ่มต้นที่ Galaxy S 23 และ S ยี่สิบสาม Plus กันก่อนนะครับ ทั้ง สอง รุ่นยังมาในขนาดที่กระทัดรัดเหมือนเดิม มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดหก นิ้วนะครับ ใช้ดีไซน์แบบ Infinity O Display หน้าจอกระจกด้านหน้าเป็น Flat นะครับ แล้วก็มีขอบหน้าจอที่บางเฉียบเอามากๆเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ถือเป็นจุดแตกต่างจากรุ่นก่อนพอสมควรเลย เพราะว่ารอบนี้นะครับ ตัดกรอบ Contour Cut ออกไปนะครับ เหลือเพียงเลนส์กล้องเด่นๆ สาม ตัวแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ กรอบเครื่องก็จะมีความโค้งเล็กๆนะครับ ให้ความเหลี่ยมหน่อยๆ แต่ว่าลงตัวเวลาจับถือนะครับ ไม่รู้สึกบาดมือ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ Galaxy S 23 ยี่สิบสาม Plus นะครับ มีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง tele สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งสามารถซูม Space Zoom สูงสุดที่ สามสิบ เท่าครับ มาต่อกันที่พี่ใหญ่นะครับ Galaxy S 23 Ultra นะครับ รอบนี้ดีไซน์ภายนอกนี่แทบจะไม่ต่างจาก เอส ยี่สิบสอง Ultra เลยนะครับ มาในทรงกรอบเหลี่ยมตัดบนล่างเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ หกจุดแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Galaxy S 22 Ultra ชัดๆนะครับ เราจะเห็นว่าขนาดของเลนส์กล้องนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ดีไซน์มีความเว้าโค้งลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความมีมิติของตัวกล้อง รวมถึงกรอบตัวเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีความเหลี่ยมมากขึ้น เพิ่มพื้นที่ในการจับถือให้ถนัดมือยิ่งขึ้นด้วยครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านล่างยังเหมือนเดิม มีช่องปากกา S Pen เรื่องกล้องนะครับ Galaxy S 23 Ultra นะครับ รุ่นพี่ใหญ่มีการอัปเกรดอย่างสุดๆนะครับ กล้องหลักเปลี่ยนมาใช้ ISOCELL เอช พี ทู นะครับ ความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล เพื่อภาพถ่ายที่คมชัดยิ่งขึ้นครับ รวมถึงวิดีโอนะครับ รอบนี้เราสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ แปด เค สามสิบ เฟรมแล้ว ส่วนวิดีโอ Portrait นะครับ ได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมด้วย ส่วนพลังการซูมนะครับ Galaxy S 23 Ultra ยังโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับ แม้ระยะ Optical ยังอยู่ที่ สิบ เท่า แต่ในการซูมดิจิตอลนะครับ สามสิบ เท่านี้คมกริบอย่าง Optical เลย และซูมได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย เท่าเหมือนเดิม และไฮไลท์เดิมนะครับ อย่างการถ่ายภาพกลางคืน Nightography นะครับ รอบนี้เก่งขึ้นเร็วขึ้น ด้วยพลังประมวลผลของ เอ ไอ นะครับ จะเห็นว่าการถ่ายเนี่ยนับถอยหลังน้อยลง และการกดดูรูปก็ประมวลผลเสร็จทันที ไม่ใช่แค่ในกล้องหลักเท่านั้นนะครับ รอบนี้การซูมก็สามารถใช้ Night Mode ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูม สาม เท่า ซูม สิบ เท่า เราจะเห็นว่าทุกระยะเนี่ยถ่ายออกมาได้สวยและประมวลผลได้รวดเร็วเหมือนกันหมดเลยครับ ปิดท้ายที่เรื่องสเปคนะครับ Galaxy S ยี่สิบสาม Series ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ที่วางจำหน่ายในไทยจะใช้ชิปเซตเดียวกันหมดนะครับ คือ Snapdragon แปด Gen สอง for Galaxy นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดที่เหนือกว่ารุ่นปกติโดยการ overclock ความเร็ว ซี พี ยู เป็น สามจุดสามหก นะครับ จากเดิม สามจุดสอง ในเรื่องประสิทธิภาพจัดเต็มขึ้นแน่นอนครับ ส่วนความจุนะครับ Galaxy S ยี่สิบสาม Series ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ให้มาไม่เท่ากัน โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ ให้มาที่ แปดร้อยยี่สิบแปด ส่วน Plus กับ Ultra ให้มาที่ แปดสองห้าหก นะครับ สรุปสีสัน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Series นะครับ รอบนี้ให้มา สี่ สีเท่ากันหมดนะครับ เป็นโทนเดียวกันเลยคือสีเขียว สีดำ Phantom Black สีครีม และสีลาเวนเดอร์ครับ ส่วนรายละเอียดสเปคและราคาก็ตามนี้เลย